สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับ Chilltrading นะครับ ก็จริงๆเนี่ย เดี๋ยววันนี้เราจะมาวิเคราะห์กันแค่ 2 ตัวนะ ทองกับ BTC นะครับ เพราะว่าอันอื่นยังอยู่ในหน้าเทรด setup เดิมนะ ตอนนี้นะครับ สิ่งที่เรากำลังเจอกันกับทองเนี่ย คือดอกแรกเนี่ย supply ตรงนี้ที่ผมเคยบอกเอาไว้ว่า โอเค ตรงนี้ถ้ามันถึงมันอาจจะย่อให้นะ ก็ต่อราคากันดีๆนะครับ มันน่าจะย่อให้ แต่เราจะเล่นแค่ครั้งเดียว ก็คือเนี่ยมันเข้านี่แล้วมันย่อให้แล้วเนี่ย มันย่อให้แล้วนะครับ มันก็ย่อให้นะ ไม่ใช่มันไม่ย่อนะ ย่อตั้งชั่วโมงนึง เข้าได้ 2660 นะครับ ย่อมา 50 ก็ประมาณ 1,000 จุด แล้วก็มันไม่หลุดโลนะครับ มันไม่หลุดโลนี้นะครับ เราต้องรู้ให้ทันนะ หนีให้ทัน ลงมาปุ๊บไม่หลุดโลนี้ ก็มองว่ากลับขึ้นต่อนะครับ พอเรารู้ว่ากลับขึ้นต่อเนี่ย ทีเนี้ยโซนเนี้ยเราก็จะไม่ใช้ละ พอเราไม่ใช้เนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือเขามีโอกาสที่เขาจะทะลุก็ได้ หรือเขาอาจจะย่ำแล้วค่อยลงแบบนี้ก็ได้ ซึ่งทีเนี้ยในเมื่อเขาเลือกที่จะทะลุแล้วเนี่ย มันก็จะแปลว่า <coughs> ตรงนี้ก็น่าจะหลุดนะครับ 2675 ก็น่าจะหลุด ถ้าเราจะ sell เนี่ย แผนที่ทำเอาไว้ก็คือแถวๆ 2684 ถึง 2685 87 เนี่ยแถวเนี้ย sell ได้หมดเลยนะครับ แต่ว่าการขึ้นอย่างเงี้ยถามว่าขึ้นแรงไหมขึ้นแรงไหมเดี๋ยวตี trend line ให้ดูนะ ลบ trend line ลงก่อน เอา trend line ขึ้นมาเดี๋ยวผมตีให้ดู นี่ ขึ้นแบบนี้เขาเรียกขึ้นแรงนะครับ ขึ้นแบบนี้ขึ้นแรงนะ เดี๋ยวผมตีอีกเส้นด้วย จะได้รู้ว่าแรงไหม นี่แบบนี้เขาเรียกขึ้นแรงนะครับ trend line แรกนะครับ เส้นล่างนะ trend line นี้นะครับ trend line 1 trend line 1 trend line 1เนี่ยมันชันแค่นี้ถูกไหม ชุดเนี้ยมันขึ้นแบบเนี้ยมันก็ชันอีกรอบหนึ่งถูกไหมครับ ซึ่งเราก็จะมองว่า อ๋อ โอเค งั้นตรงเนี้ยมันยังขึ้นแรงอยู่ ถูกไหม การที่เราจะ sell เนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะเสี่ยงนะครับ มันค่อนข้างที่จะเสี่ยง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่เอาตัวเองไปอยู่บนความเสี่ยง เพราะการเทรดมันก็เสี่ยงมากพอแล้ว ถูกเปล่า นะครับ รู้อยู่แล้วนี่ว่าถ้าขึ้น ถ้าสมมติว่าถ้าเบรกเส้นเขียวผมตรงเนี้ย เรารอมันย่อ รอมันถอยมารับก็ได้ หา demand แล้วก็ buy กลับขึ้นไป หาโซนให้ sell ก็จะมี range ให้เล่นอีกนิดหน่อย ซึ่งผมก็มองว่าก็โอเคนะ มันก็ไม่แย่นะ ใช่ไหม แต่ว่าถ้าเรามาดูใน 4 ชั่วโมงเนี่ย เราก็จะเห็นละว่า อ๋อ โอเค ตรงนี้เขามีเคลียร์ liquidity นะ โอเค มี demand อยู่ตรงนี้นะ เราทำรอไว้หมดละนะครับ แต่จริงๆ ตรงนี้มี demand ใหม่เกิดขึ้น พาไปดู เห็นไหม มี demand ใหม่เกิดขึ้นนะครับ ดู 1 ชั่วโมงจะชัดกว่า นี่ ก้อนนี้ เห็นไหม จะชัดกว่านะ จะชัดกว่า เพราะว่าชุดนี้ขึ้นไป break high นะครับ ผมก็จะเลื่อนง่ายๆอย่างเงี้ยแหละ โบ๊ะเข้าให้ มี demand เกิดขึ้นมา 1 อัน ดู 15 นาทีสิ โอเค ได้ ทีเนี้ยใน 15 นาทีถ้าเราจะรอเล่นนะครับ เราก็ต้องรอให้เขาเคลียร์เส้นส้มก่อน รอให้เขาเคลียร์เส้นส้มก่อน ลงมา เคลียร์ แล้วเราจะได้ buy กลับขึ้นไป buy ทีเนี้ยเราคงไม่ได้หวังถึงข้างบนนะ เราน่าจะหวังแค่ high เดิมตรงนี้นะครับ เพราะว่าอะไรทำไมถึงหวังแค่ high เดิมตรงนี้ สิ่งที่อยากจะบอกว่าทำไมถึงหวังแค่ high เดิม มันก็คือหน้าเทรดปกติครับ มันก็คือหน้าเทรดปกติ รู้แหละว่ามันจะขึ้น ถ้าสมมุติมันขึ้น แล้วมันขึ้นไปหาข้างบนเนี่ย เราก็ได้ sell ถูกไหม แต่ถ้าสมมุติว่าชุดเนี้ย buy ปุ๊บ แล้วเราปิดที่แรกคือตรงเนี้ย แล้วถ้าสมมุติมันร่วงเลยเนี่ย เราก็ยังพอหาโอกาสเด้งแล้ว sell ได้ แต่ถ้ามันขึ้นไปเบรกหัว ย่อมาเราก็ buy ขึ้นไปอีก แบบเนี้ย มันจะเล่นง่ายกว่า เราไม่ค่อยอยากอยู่กลางกรอบแบบนี้นะ มันเล่นยากนะ เมื่อวานเราก็เล่นยากไปแล้วทีหนึ่งนะครับ พาไปเจาะจังหวะเมื่อวานก่อนว่าต้องเล่นยังไง เนี่ยเมื่อวานพวกผมก็นั่งดูกราฟกันนะครับ เมื่อวานนั่งดูกราฟกัน มันขึ้นมาเบรก 54 เห็นไหม ขึ้นมาเบรก 54 ก่อนเบรก 54 เนี่ย มันอยู่นี่ด้วย ก่อนเบรก 54 มันเบรกนี่ด้วย 4 ทุ่ม 3-4 ทุ่มเนี่ยมันเบรกนี่ด้วย ถูกไหม หรือเอาก่อนหน้านั้นก็คือ high นี้ 40 ชุดนี้ย่อลงมา ชุดนี้ย่อมาตอน 2 ทุ่มกว่าเกือบ 3 ทุ่มนะครับ ถ้าชุดนี้ break high หมายความว่า high ตรงนี้สำคัญ อันนี้ 1 นาทีนะ ขึ้นย่อขึ้นย่อขึ้น เบรกปุ๊บ ต้องรู้แล้วนะว่าโครงสร้างกราฟเป็นยังไง เบรกปุ๊บแปลว่าหน้า buy ได้เปรียบ งั้นเราก็เล่น stop loss แค่ low ตามโครงสร้างของ 1 นาทีได้เลย ซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าย่อลงมาเราหา demand รอนะครับ หา demand รอ ตรงนี้เป็น demand 1 นาทีใส่ stop ไหนอะ stop ขอบโซนนี่ไง หรือจะ stop ตามโครงสร้างก็คือตรงนี้ 34 เข้า 37 stop 34 ปิดตรงไหน การเล่นใน 1 นาทีส่วนใหญ่จะปิด scalping นะครับ ตาม high เก่าอย่างนี้ พอเสร็จปุ๊บตรงเนี้ยมันก็จะเป็นตามหลัก market structure ละนะครับ ตรงนี้เป็น high นะ ตรงนี้เป็น high นะ เทรนขาขึ้นแข็งแรงเป็นยังไง ขึ้นย่อ แบบเนี้ยเรียกแข็งแรง ไปต่อก็ buy อีก ก็ปิดหัวอีกนะครับ เนี่ยเล่นอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ มันก็เล่นได้แหละ แต่ทีเนี้ย การเล่นแบบนั้นมันเหนื่อยนะครับ มันเหนื่อย อ่ะ อันนี้เริ่มลงละ เริ่มลงละ อย่างที่บอกนะ break high แล้วเขาจะลงตรงนี้ก็ได้ หรือเขาจะขึ้นไปเบรกนี่ค่อยลงก็ได้ ซึ่งที่ที่เราจะลอง buy แค่ที่เดียวเลยนะ เอาที่เดียวเลยนะ เป็นแบบที่ลอง buy ก่อน นะครับ ใน time frame 15 แล้วกัน ชอบ time frame 15 นะ มันหา demand supply ง่ายดีนะครับ ดูใน 1 ชั่วโมงก่อน 1 ชั่วโมงเนี่ย ตรงนี้เราจะเห็นว่า โอเค ถ้าอยาก buy ต้องให้เขาเคลียร์เส้นส้ม แล้วเราจะได้ buy ชุดนี้นะครับ ชุดข้างล่างนี้ นี่กับนี่ มี 2 ที่นี่แหละ ถ้าตีแบบผมก็จะขี้งกหน่อย ประมาณนี้ แต่ถ้าตีแบบสากลโลก เขาก็จะตีอย่างนี้นะครับ ผมจะตีอย่างนี้นะ ผมจะแบ่งเข้า เพราะผมไม่อยากโดน SL เยอะนะครับ ประมาณนี้นะ ชุดแรกที่ได้เล่นนะครับ ประมาณ 49 กับ 46 ชุดนี้มีเงื่อนไขคือถ้าลงมาเด้งแล้วลงเพื่อมาหาโซนอย่างเงี้ยเราจะเล่น แต่ถ้าลงมาแรงๆอันนี้เราปล่อยข้ามไม่ยุ่งนะ ไม่ยุ่ง แต่ถ้าลงมาในโซนนะครับ โซนเนี้ยน่าสน โซนนี้ก็น่าสน 2 โซน เพราะว่าถ้าหลุดโซนเนี้ย ไอโซนตรงกลางอันเนี้ยต้องข้ามได้แล้วนะ เพราะว่ามันมีโอกาสที่มันจะหลุดนะครับ เราจะลอง buy ได้แค่ที่เดียว หลักๆคือตรงนี้ หลักๆคือตรงนี้นะครับ พาไปดู 15 นาทีนะ ดู 5 นาทีเลย ใน 5 นาทีตรงนี้เราจะมองเป็น demand ก็จริง แต่เขาใช้ไปแล้ว ลบไปก่อน นะครับ แล้วก็ได้ buy ตรงนี้ มีตรงนี้ให้ลอง แต่ตรงนี้จริงๆไม่สวยนะ แล้วก็ข้างล่างเราก็ทำแผนรอไว้หมดละ ซึ่งชุดเนี้ยเขาขึ้นมาเนี่ย เขาขึ้นมากี่จุด ไหนดูสิ เขาขึ้นไประยะไหน ขอวัดจากตรงนี้ขึ้นไป ขึ้นมา 13,000 13,000 13,000 ตีง่ายๆลงสัก ครึ่งหนึ่งไป ลงสักครึ่งหนึ่งไป อยู่ไหนเอ่ย 50% นี่ประมาณนี้ เนี่ย ก็จะอยู่ในกรอบๆแถวๆเนี้ยนะครับ ได้อยู่ อันนี้คือการต่อราคา ถ้าเขาลงมาเราก็จะได้เล่น แต่ถ้าเขาไม่ลงเราต้องไป sell ข้างบนนะ ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าการ sell ข้างบนเนี่ย เราทำแผนรอเอาไว้ก็จริง อย่างโซนเนี้ยเคยทำเอาไว้แล้วว่าโอเคเรามองว่ายังไงก็หลุดนะครับ 2 โซนเนี้ยยังไงก็หลุด นะครับ เราก็จะมองว่า ถ้ามันเบรกหัวเนี้ย หัวเนี้ย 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 วงไว้ให้ด้วยนะครับ เบรกหัวเนี้ย เบรกขึ้นไป ย่อลงมาเราต้องได้ buy ละ ทีเนี้ยการย่อลงมาต้องได้ buy เนี่ย จะบอกงี้ก่อนว่า หลายๆคนจะมองว่า อ้าว ทำไมผมถึงมองตรงนี้จังเลย ทั้งๆที่โครงสร้างอะมันบอกอยู่แล้วว่า มันควรจะเป็น buy ได้เปรียบตั้งแต่ตรงไหน ถูกไหมครับ buy ได้เปรียบ เอาจริงๆ high ที่เรามองเห็นด้วยตาแบบไม่ต้องงมคือตรงนี้ถูกไหม นะครับ เพราะงั้นคนส่วนใหญ่ก็จะมอง high นี้นะ มอง high นี้ ถ้า break high นี้ก็ย่อ buy กลับได้ แต่ระวังอาจจะมีการย่อแรงๆ แต่โดยส่วนตัวผมอะ ผมเริ่มมอง buy นะครับ ตั้งแต่ชุดนี้ break high ขึ้นไปแล้ว เนี่ยมันเป็นการแค่ย่ออะ ชุดนี้ก็เป็นเด้งเพื่อลงนั่นแหละ แต่ว่าเด้งเพื่อลงรอบเนี้ย ลงไปเพื่อที่จะ buy กลับตามเทรนใหญ่อีกทีหนึ่ง โอเคนะ ตามหลัก Market Structure นะครับ ประมาณนี้กับน้องทองเนาะ ต่อไปนะครับ BTC BTCUSD ขึ้นไปที่ 96,000 97,000 ละ โอ้ ทำแผนไว้เนี่ยไม่คิดจะลงมารับเลย พระเจ้าแม่แก้ว พระเจ้าคุณลุนช่อง เฮ้ย นะ ก็ใครที่จะไป buy ไล่ buy ข้างบนตอนนี้ก็ระวังหน่อยนะครับ ระวังหน่อย เพราะว่าตอนนี้ราคาเขาอยู่ 97,000 จริงๆ 100,000 อะมันน่าจะถึงแหละ มันยังไงมันก็ถึง เพราะคนทั้งโลกมันมองกันตรงนั้นอยู่แล้ว ผมก็เลยมองว่าน่าจะถึง ผมเองผมยังมอง 100,000 เลย แต่ทีเนี้ยเราก็ต้องมานั่งดูกันว่า โอเค ถ้าเราอยากได้ล้อ อยากเกาะล้อไปกับเขาด้วยอะ อยากได้ไปถึงตรงนั้นน่ะ เราก็ต้องมารอ buy ด้านล่าง ทีเนี้ยการที่เราจะ buy ด้านล่างได้เนี่ย มันค่อนข้างเสี่ยง เพราะอะไรรู้ไหม ตรงเนี้ยมันอยู่สูงแล้ว ถ้าสมมุติว่ามันอยากลงพักฐานเนี่ยมันลงได้เลยนะ มันก็ค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับ มันก็ค่อนข้างที่อันตราย แผนตรงนี้ทำไว้ให้ก็ค่อนข้างอันตราย อย่างชุดเนี้ย ทำเอาไว้ให้เนี่ยมันลงมาเนี่ย เห็นไหม มันลงมานิดเดียวเนี่ย ลง 6 โมงเย็นเนี่ย ผมทำแผนไว้ ลงมาตอน 6 โมงเย็น ถามว่าได้อะไรไหม มันไม่ถึงอ่ะ ก็ไม่ได้ แต่ถ้าเรามาดูใน 1 ชั่วโมง เนี่ย โซนตรงนี้มันก้ำกึ่ง แล้วมันมีโลตรงนี้เห็นไหม พาไปดูมีโลตรงนี้ เนี่ย เห็นไหม มันไม่หลุดโลนะครับ มันก็ต้องบายละ มันต้องได้บายตั้งแต่ตรงนี้ละ หรือถ้าบายตรงนี้ไม่ทัน ชุดนี้ break high ย่อลงมาตรงนี้เป็น demand ก็ต้องเล่นกลับ ประมาณนั้นนะครับ ทีเนี้ยเราก็มารอดูกันว่าใน 1 ชั่วโมงเราจะได้ buy ตรงไหนบ้าง 1 ชั่วโมงได้ buy ตรงไหนบ้าง ขอดู 4 ชั่วโมงก่อน เผื่อมี demand แข็งๆให้เห็น มันจะมีอยู่อันนึงตรงนี้ ตรง 94,000 นะครับ มาดู 1 ชั่วโมงสิ 94,000 เหมือนกันไหม ใกล้ๆกัน แต่ของ 4 ชั่วโมงจะอยู่ข้างล่างแถวๆนี้ งั้นเราตี 4 ชั่วโมงคุมก่อน 4 ชั่วโมงจะมี demand รับให้เราเล่นแถวๆนี้ ทีแรก ไปดู 1 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวเราจะย่อยมาดูอีกทีว่าตรงไหนมันสวยกว่ากัน แต่โซนมันจะใหญ่มากเลยนะ 700 กว่าจุด โอ้ 1,000 จุดว่ะ ไกลๆ ผมว่าเราแบ่งเล่นดีกว่า แบ่งเล่น 2 ชุดดีกว่า ผมทำโซนให้ ถ้าเราดูอย่างนี้ใน 1 ชั่วโมงใช่ไหม ผมทำโซนให้ ชุดไหนสวยกว่า ชุดนี้สวยกว่า ชุดแรก เราจะได้บายกันตั้งแต่ 494700 ถึง 94100 Stop Loss ที่ 93700 ตรงเนี้ยเดี๋ยวต่อราคานะครับ ถ้าใครเห็นว่าโซนมันใหญ่ไป วิธีต่อราคาง่ายๆ ครึ่งหนึ่งของโซนอะ ต่อราคาครึ่งหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ต่อครึ่งหนึ่ง โซนที่2นะครับ โซนที่2ที่เราจะได้เล่นเนี่ย ต้องดูใน 15 คืออย่างตรงเนี้ยเป็น demand เนาะ เป็น demand นะครับ แล้วเห็นไหมว่าตรงเนี้ยมันจุ่มมา demand แล้วมันขึ้น แปลว่าตรงเนี้ยมันใช้ไม่ได้ ถูกไหม ตรงนี้ใช้ไม่ได้ ตรงนี้ก็เป็น demand นะครับ ตรงนี้ก็เป็น demand อย่างนี้ก็ใช้ไม่ได้แล้ว มันจุ่มเข้าไปแล้ว ก็แสดงว่าตรงเนี้ยเราอาจจะต้องรอดู เพราะว่าถ้าเขาหลุดตรงนี้เนี่ย มีโอกาสที่เขาจะลงมาเล่นข้างล่างละ เพราะงั้นเราก็จะ mark เส้นส้มเอาไว้ให้เขาว่า โอเค ถ้าหลุด เราค่อย buy ประมาณนี้ ถ้าหลุดค่อย buy โซนแรกอยู่ตรงนี้นะครับ โซน2อยู่ตรงนี้ ประมาณนี้เลย ใน 5 นาทีถามว่าเล่นได้ไหม ถ้าจะเล่น เล่นได้นะ เล่นได้นะครับ ใน 5 นาทีก็จะมีโซนย่อยอีก อย่างตรงเนี้ยค่อนข้างใหญ่ถูกไหม ถ้าใครจะต่อราคาโซนหลักที่เราทำแผนไว้เนี่ย ตั้งแต่ 94700 เนี่ย แล้วก็หดมาครึ่งนึงนี้ก็ได้นะครับ มันก็จะเล็กลงหน่อยนึง ก็ถ้าดูใน 5 นาทีเราก็จะเห็นโซนแบบนี้ แต่ตอนแรกเราอยู่อย่างนี้ถูกไหม เดี๋ยวผมตีแผนไว้ให้เพิ่ม ก็จะเป็นโซนใน 5 นาทีแบบนี้ แล้วผมจะใช้สีส้ม ประมาณนี้ละกันนะครับ แล้วเราก็จะได้เห็น Stop Hunt จุดหนึ่งคือตรงนี้ เปลี่ยนสีก่อน Stop Hunt จุดหนึ่งคือตรงนี้ แล้วก็จะได้เล่น Buy แถวแถวชุดนี้อีกที่หนึ่ง ซึ่งเอาจริงๆเนี่ย ชุดเนี้ยผมมองว่าถามว่าเล่นได้ไหม มันก็เล่นได้ แต่โซนมันจะใหญ่นะ โซนมันใหญ่ Stop Loss อ่ะ คือโซนมันแค่นี้ก็จริง แต่ Stop Loss มันอยู่ข้างล่างนี่นะครับ มันต้อง MM เข้า จุดเข้ามันไกลนะเนี่ย 95 900 ถึง 95 450 ก็ประมาณ 400 กว่าจุด ก็แบ่งเข้าเอานะครับ แบ่งเข้าเอา เนี่ย MM ดีๆ ผมตีเหมาโซนนี้เลยแล้วกัน นะ ประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ ใน 5 นาทีก็ถามว่าชุดเนี้ยมันขึ้นไปเนี่ย มันมีโอกาสที่มันจะ break high มันมีนะ แต่ชุดเนี้ยพอมันเด้งเนี่ย แล้วชุดนี้มันผ่านนี่มาแล้ว แล้วมันติด supply ตรงเนี้ย ลบก่อน เริ่มลบละ ตี supply ให้ดู เนี่ยมันติด supply ตรงนี้ ติด supply ตรงนี้ เคลียร์ stop hunt ตรงนี้ เนี่ย มันก็มีโอกาสที่มันจะลงมาได้ แต่ลงชุดนี้ต้องหลุด low นี่นะ ต้องหลุด low นี่ แล้วเราจะได้ buy กลับ แต่ถ้ายังไม่หลุด low เราจะ buy ไม่ได้นะครับ ตรงนี้ไม่ใช่ demand นะ ให้มันขึ้นไป แต่ถามว่าจะมองเป็น demand ได้ไหม ถ้าใน 1 นาทีเป็น demand ตรงเนี้ย มันเบรกแค่ high เนี้ย ผมไม่ค่อยอยากมองว่ามันเป็น demand แต่ว่าถ้าเป็น 1 นาทีให้ดู เห็นไหม เนี่ย ตรงนี้เป็น demand เพราะมันผ่าน high นี้กับ high นี้นะครับ มันก็มองเป็น demand ได้ ซึ่งการที่เราจะเล่นเนี่ย บางทีเล่นเร็วเกินไปมันก็ไม่ดีเนาะ แต่ในทางกลับกันถ้าสมมุติว่าผ่านชุดนี้ขึ้นไป สมมติว่าชุดนี้ดันผ่านตึ้มขึ้นไป ดันผ่านตึ้มขึ้นไป ดันผ่านปุ๊บ ตรงเนี้ย supply เนี้ยเราไม่ค่อยอยากเล่นอยู่แล้ว เหมือนเมื่อวานอะ มันก็ผ่านให้นิดเดียว แล้วมันก็ย่อนิดนึง แล้วมันก็ไปถูกปะล่ะ นะครับ เราก็ไม่ต้องไปรีบ ผ่าน high นี้ ตรงนี้ก็จะกลายเป็น demand ที่ 1 แล้วก็ demand ที่ 2 นะครับ ผมก็จะตีโซนเพิ่มไว้ให้ ผมเหมาโซนอย่างนี้เลยนะ เพราะว่ามันมี 2 โซนอยู่ใกล้กันนะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น demand แบบนี้อีกที่หนึ่ง สมมุติว่าถ้าชุดนี้เบรกไป ปึ๊บ ปึ๊บ break high ไป อย่างนี้ ถ้าย่อกลับมา buy ตามโซนตรงนี้ได้ ถ้า buy ปุ๊บแล้วมันขึ้นมันก็ดี แต่ถ้า buy แล้วมันไม่ผ่านอ่ะ มันจะออกมาเป็นทรงนี้อะสิ จึ๊บ แล้วชุดนี้จะเด้งต่ำกว่าแล้วลงมาชุดเนี้ย อันเนี้ยอาจจะต้องรอดูก่อนว่าโซนข้างล่างตรงนี้จะรับไหม แต่โดยส่วนตัวผมจะไม่รับ ผมจะเอาข้างล่าง แล้วให้มันขึ้น อย่างนี้จะสวยกว่า โอเคนะ โอเคนะครับ ตามนี้เลย อ่ะ วันนี้ก็แค่นี้ ถ้าชอบก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วย ใครมีคำถามอะไร พิมพ์ถามไว้ได้เลย แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ